มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ศาลรัฐธรรมนูญขีดเส้น สิบห้า วันส่งหลักฐานเพิ่ม คดีพิธาก้าวไกลหาเสียงแก้มหนึ่งหนึ่งสอง ศาลรัฐธรรมนูญยังไม่ชี้สถานภาพสสพิธา ปมถือหุ้นสื่อไอทีวี สั่งผู้เกี่ยวข้องยื่นหลักฐานเพิ่มเติมจากกรณีย้อนไปเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสชั่วคราว ล่าสุดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้เผยแพร่เอกสารข่าว เผยแพร่ผลการประชุม กรณีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้อง นายธีรยุทธสุวรรณเกษร อดีตทนายความพระพุทธอิสระขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญตามมาตรา สี่สิบเก้า ว่า การกระทำของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่หนึ่งและพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองที่เสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยใช้เป็นนโยบายในการหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ต่อมาผู้ถูกร้องทั้งสองยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาพร้อมบัญชีระบุพยาน ฉบับลงวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัย เพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณาให้บุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำความเห็น และจัดส่งสำเนาเอกสารหลักฐานตามที่ศาลรัฐธรรมนูญกำหนด ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ